เมื่ออดีตทหารจากหน่วยรบพิเศษต้องสูญเสียภรรยาที่เขารักไป เขาเลยต้องกลายมาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว และพร้อมทำทุกอย่างเพื่อลูกจนต้องเข้าไปอยู่ในโลกของอาชญากร สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง transfusion ยังไงก่อนจะไปรับชมการสปอย ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เริ่มเรื่องเหล่าทหารจากหน่วยรบพิเศษก็ได้มาทำภารกิจตามที่ได้รับมอบหมาย หนึ่งในนั้นก็คือไลอันโลแกน เขาเป็นพลแม่นปืน ในภารกิจนี้โลแกนได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิง แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก เมื่อจบภารกิจเขาก็กลับบ้านใช้ชีวิตกับครอบครัว โลแกนมักจะพาบิลลี่ลูกชายออกไปผจญภัยในป่าเพื่อล่าสัตว์ เขามักจะสอนลูกให้ฝึกยิงปืน แต่บิลลี่ดูเป็นเด็กขี้กลัว ไม่กล้าแม้แต่จะจับปืน แถมยังสงสารสัตว์ไม่กล้ากินเนื้อสัตว์ที่เพิ่งถูกฆ่าตายมาด้วยซ้ำ ก่อนกลับบ้านเขามักจะให้ลูกมานั่งตักแล้วช่วยขับรถ บิลลี่เป็นเด็กที่ร่าเริงสนุกสนาน บ้านนี้อยู่กัน3คนพ่อแม่ลูก และกำลังมีลูกน้อยอยู่ในท้องอีก1คน นับเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก วันรุ่งขึ้นโลแกนก็ไปทำงานตามปกติ ส่วนภรรยาก็ขับรถไปส่งลูกชายที่โรงเรียน ระหว่างทางรถของเธอกลับถูกรถที่ฝ่าไฟแดงชนเข้าอย่างจัง เธอกับลูกได้รับบาดเจ็บสาหัส 8 ปีต่อมาจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น มันก็ไม่สามารถทำให้โลแกนลืมภรรยาของเขาได้เลย เขายังคงคิดว่าภรรยายังอยู่ไม่ได้จากไปไหน และในตอนนี้เขากลายเป็นคนตกงาน เพราะต้องลาออกจากทหารเพื่อมาดูแลบิลลี่ลูกชายที่รอดจากอุบัติเหตุในครั้งนั้น เขาย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆ บิลลี่ก็เลยไม่มีเพื่อน แถมยังเป็นเด็กเกเรจนต้องมาขึ้นศาลถึง3ครั้ง แต่ศาลก็ยังคงอนุโลมให้ เพราะเห็นใจที่เขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว แต่ถ้าบิลลี่ทำผิดอีกครั้งเดียวจะต้องถูกส่งเข้าสถานพินิจ ต่อมาเขาก็ได้รับข้อความนัดเจอจากจอนนี่เพื่อนเก่าที่ร่วมรบกันมา วันรุ่งขึ้นทางโรงเรียนของบิลลี่ก็ได้เชิญผู้ปกครองเข้าพบ เพราะบิลลี่ขาดเรียนบ่อย ทางครูก็พยายามพูดอ้อมๆ เพื่อจะให้โลแกนย้ายบิลลี่ไปอยู่ที่โรงเรียนรัฐแทน แถมค่าเทอมเทอมที่แล้วเขาก็ยังไม่ได้จ่าย โลแกนเลยรับปากว่าจะหาค่าเทอมมาให้ และจะไม่ให้บิลลี่ขาดเรียนอีก ด้านบิลลี่เขาก็มองที่กลุ่มเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่กำลังนั่งคุยกันอย่างสนุกสนาน ต่อมาโลแกนก็มาหาจอนนี่ตามนัด ทั้งคู่ก็คุยถึงชีวิตที่ผ่านมาให้กันและกันฟัง ในตอนนี้โลแกนได้งานเป็นพนักงานขาย ส่วนจอนนี่ก็ยังคงทำงานเหมือนเดิมที่เขาชำนาญ ซึ่งมันก็เป็นงานผิดกฎหมาย และเหตุผลที่นัดเจอโลแกนในวันนี้ ก็เพราะอยากให้เขามาช่วยงาน แต่โลแกนเขาก็ยังไม่ได้ตอบตกลงอะไร วันรุ่งขึ้นโลแกนก็ออกมาทำงาน เขาเป็นเซลล์ขายไวน์ แต่เพราะเป็นคนที่พูดไม่เก่ง และไม่เคยทำงานประเภทนี้ เขาเลยไม่รู้วิธีโน้มน้าวในการขาย มันก็เลยทำให้ลูกค้าหงุดหงิดและก็ไล่เขาออกไป เมื่อโลแกนกลับมาที่รถ เขาก็นึกแค้นใจที่ลูกค้าพูดจาไม่ดีใส่ เขาเลยกลับเข้าไปและขู่จะทำร้ายลูกค้าถ้าพูดจาไม่ดีกับเขาอีก ด้านจอนนี่ก็มาหาโลแกนที่บ้าน และได้นั่งคุยกับบิลลี่ จอนนี่ก็ได้เล่าเรื่องในอดีตตอนเป็นทหารให้กับบิลลี่ฟัง บิลลี่เลยรู้ว่าพ่อของเขาเคยฆ่าคน แถมพ่อยังเป็นวีรบุรุษอีกด้วย เมื่อโลแกนกลับมาบ้าน แล้วเขาเห็นจอนนี่นั่งคุยกับลูก เขาก็รู้สึกไม่โอเค เลยนัดจอนนี่ไปเจอกันที่อื่น เขาได้ปฏิเสธงานที่จอนนี่จะให้ช่วย จอนนี่เลยพูดถึงเรื่องในอดีตทวงบุญคุณในสิ่งที่เขาเคยทำให้กับโลแกน มันก็เลยทำให้โลแกนปฏิเสธไม่ได้ เมื่อกลับมาบ้าน โลแกนก็เอาปืนที่เก็บไว้ในลิ้นชักขึ้นมาดู และก็นึกจินตนาการว่าได้คุยกับเมีย ส่วนบิลลี่เขาก็อยากจะเข้ากลุ่มเพื่อนๆให้ได้ ด้วยการเอาเรื่องของพ่อที่เคยเป็นทหารพลแม่นปืน แถมยังเป็นวีรบุรุษมาพูดให้เพื่อนๆฟัง จนเขาได้เข้ากลุ่มเพื่อนๆอย่างที่หวังไว้ ด้านโลแกนกับจอนนี่ พวกเขาได้บุกมาที่บ้านหลังหนึ่ง และจับคนที่อยู่ในบ้านเค้นถามรหัสตู้เซฟ แต่ระหว่างนั้นมีคนบางคนอยู่ในห้อง และพิมพ์ข้อความบอกพรรคพวกว่ามีคนบุกรุกบ้าน เมื่อจอนนี่เดินเข้าไปดู คนคนนั้นกลับรู้จักและจำจอนนี่ได้ จอนนี่ก็เลยจัดการมันทิ้ง จากนั้นก็มีคนมาเคาะที่ประตู แต่มันก็เป็นแค่คนส่งอาหาร โลแกนกับจอนนี่ก็เลยหนีออกมาได้ โลแกนได้ถามจอนนี่ว่างานนี้ไหนบอกจะไม่มีการยิงใคร แต่เขาได้ยินเสียงปืน2นัดในห้อง จอนนี่ก็เลยตอบแบบเฉยๆ โลแกนก็เลยไม่ได้สนใจที่จะถามต่อ เพราะเขาเองก็ไม่ได้อยากรู้ว่ามันเรื่องอะไร พวกเขาก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ในตอนดึกโลแกนก็ฝันร้าย เขาเลยสะดุ้งตื่น และก็ยังคงจินตนาการเห็นเมียตัวเองนอนอยู่ข้างๆ แถมเขายังพูดคุยกับเมียอีกด้วย จนบิลลี่ได้ยินเสียงพ่อคุยกับใคร วันรุ่งขึ้นที่ทำงาน หัวหน้าก็เรียกเขามาตำหนิที่เขาไปข่มขู่ลูกค้า และขอให้เขาอย่าทำกิริยาแบบนี้อีก ไม่งั้นเขาจะโดนไล่ออก แต่โลแกนเขาก็รับปากไม่ได้ว่าเขาจะไม่ทำอีก เขาก็เลยต้องโดนไล่ออก ด้านบิลลี่ พวกเพื่อนๆก็พยายามยุให้บิลลี่ดูดบุหรี่ แต่บิลลี่ก็ปฏิเสธ ลูกชายทนายเลยบอกกับเพื่อนๆว่าอย่าไปบังคับบิลลี่ จากนั้นบิลลี่ก็ขอบคุณลูกชายทนายที่ช่วยเขา บิลลี่เลยบอกลูกชายทนายว่าเมื่อก่อนเขาก็เคยดูดจนโดนขึ้นศาล แถมยังมีเรื่องอื่นด้วย ถ้าเขาทำผิดอีกเขาจะต้องถูกส่งตัวเข้าสถานพินิจ ลูกทนายก็เลยชวนเขาไปงานปาร์ตี้ที่บ้าน ซึ่งมันก็ทำให้บิลลี่ดีใจมากที่เขามีเพื่อนสักที ส่วนโลแกนก็มาบอกกับจอนนี่ว่าถ้ามีงานอะไรให้เขาช่วยอีกก็บอก ซึ่งจอนนี่ก็มีงานให้เขาช่วยพอดี เมื่อกลับมาบ้านเขาก็เอาปืนคู่ใจออกมาเช็ค บิลลี่ก็เข้ามาเห็นพอดี และก็นึกว่าพ่อจะกลับไปล่าสัตว์อีกครั้ง โลแกนก็เลยให้ลูกลองจับปืนเหมือนตอนสมัยเด็กๆ แต่บิลลี่ก็ยังคงไม่กล้าเหมือนเดิม และบิลลี่ก็ขอพ่อออกไปปาร์ตี้ที่บ้านเพื่อน โลแกนก็อนุญาตให้ไป ในปาร์ตี้บิลลี่กับเพื่อนๆก็สนุกสนานกันมาก ด้านโลแกนเขาก็มาทำงานให้กับจอนนี่ โดยการส่องคุ้มกันจอนนี่อยู่ห่างๆ เพราะตอนนี้จอนนี่กำลังมาคุยกับพวกพ่อค้ายา ซึ่งพวกมันก็คือคนที่จอนนี่กับโลแกนไปปล้นเงินมา แท้ที่จริงแล้วจอนนี่ทำงานให้กับพวกมันอยู่ พวกมันเลยสงสัยว่าคนที่เข้าไปปล้นเงินอาจจะเป็นจอนนี่ เพราะฝีมือการปล้นของสองคนนั้นมันเก่งมาก และจอนนี่ก็เคยเข้าไปในบ้านหลังนั้น รู้ว่าบ้านหลังนั้นมีอะไร แต่จอนนี่ก็ได้ปฏิเสธ ส่วนโลแกนที่คอยส่องคุ้มกันจอนนี่อยู่ เขาก็สงสัยว่าจอนนี่มาทำอะไรกับพวกพ่อค้ายา ด้านบิลลี่กับเพื่อนๆก็กำลังเมาไม้กันพอสมควร พวกนั้นก็เลยจะเอารถของพ่อที่เป็นทนายออกไปขับเล่น พวกมันพยายามยุให้บิลลี่เป็นคนขับ บิลลี่ก็เลยต้องยอมขับทั้งๆที่ยังเมาอยู่ ส่วนโลแกนเมื่อกลับมาบ้าน เขาก็ได้รับสายจากลูกชายจนเขาต้องรีบออกไปหาลูก เพราะตอนนี้บิลลี่ได้ขับรถคว่ำเสียหาย โลแกนก็พยายามจะแก้ไขและหาทางออกให้ เพราะทุกคนยังเป็นเยาวชน แถมยังเมาแล้วขับอีกด้วย โดยเฉพาะบิลลี่ เขาอาจจะต้องถูกส่งไปสถานพินิจเขาได้พาบิลลี่กลับมาที่บ้าน บิลลี่ก็วิ่งขึ้นไปบนบ้านและเข้ามาอยู่ในห้องน้ำ เพราะรู้สึกเสียใจมากกับสิ่งที่ทำ และเขาก็กำลังคิดจะฆ่าตัวตาย โลแกนก็พังประตูเข้าไปด้วยความเป็นห่วง เขาพยายามปลอบใจลูกว่าไม่เป็นไร ส่วนรถคันที่คว่ำโลแกนก็เผามันทิ้ง จากนั้นเขาก็มาที่บ้านของทนายเพื่อมาคุยเรื่องรถ โลแกนพยายามบอกทนายไม่ให้เอาผิดกับบิลลี่ แต่ให้ทนายบอกกับประกันว่ารถถูกขโมยและก็ถูกเผา แต่ทนายก็ทำไม่ได้ ด้วยหน้าที่การงานถ้าถูกจับได้ว่าโกหก เขาอาจจะต้องติดคุก ทนายก็เลยจะดำเนินการตามกฎหมาย ด้วยความที่ไม่อยากให้ลูกถูกส่งตัวเข้าสถานพินิจเขาเลยจะหาเงินค่ารถมาคืนให้ และขอให้เรื่องนี้มันจบ ต่อมาเขาก็พาลูกมาบริจาคเลือด เพราะเลือดของลูกเป็นเลือดที่หายาก และเขาก็นึกถึงเหตุการณ์อุบัติเหตุในอดีต ตอนที่นั่งรอหมออยู่หน้าห้องพยาบาล จอนนี่ก็มาหาเขาเพื่อปลอบใจและอยู่เป็นเพื่อน หมอได้ออกมาบอกว่าเลือดของลูกและเมียเขาเป็นเลือดที่หายาก ทางโรงพยาบาลก็มีไม่พอ อาการทั้งสองคนก็เข้าขั้นวิกฤต เมียของเขาได้เสียลูกในท้องไปแล้ว ระหว่างที่หมอบอกอาการ เขาก็ยืนช็อกไปชั่วขณะเหมือนไม่ได้รับรู้อะไรแล้ว ปัจจุบันหลังจากที่ให้เลือดเสร็จพวกเขาก็กลับบ้าน โลแกนก็มาหาจอนนี่อีกครั้งเพื่อขอให้จอนนี่ช่วย ตอนนี้เขาต้องการเงินจำนวนมาก จอนนี่เลยบอกจะช่วย แต่โลแกนก็ต้องพร้อมลุย จากนั้นพวกเขาก็มาเตรียมลงมือ จอนนี่นัดพวกพ่อค้ายามาเจอ เพราะเขาบอกพวกนั้นแล้วว่าคนที่ปล้นเงินไปก็คือเขาเอง เมื่อพ่อค้ายามา มันก็โมโหมากที่จอนนี่ทำแบบนี้ และอยากจะรู้ว่าจอนนี่ทำทำไม เขาก็ให้เหตุผลว่าเขาทำได้เพราะเขาเก่ง และเขาก็ไม่ได้รู้สึกผิดชอบชั่วดีกับสิ่งที่ทำเลย เพราะมันเป็นเงินผิดกฎหมายจากการค้ายา หนึ่งในพ่อค้ายาก็โมโหมากเลยเอาปืนจ่อเขา และถามว่าเงินอยู่ที่ไหน เขาเลยบอกว่ามันอยู่หลังรถ อีกคนนึงก็เลยลงไปดู แต่มันกลับไม่มีอะไร และพ่อค้ายาทั้งสองคนก็ถูกโลแกนยิงตาย แต่อยู่ๆก็มีพวกมันมาสมทบ โลแกนก็จัดการไปได้หนึ่งคน ขณะที่พวกมันกำลังจะขับรถหนี โลแกนก็ยิงคนขับไปได้หนึ่งคน เมื่อไม่สามารถจัดการได้ด้วยปืน โลแกนเลยวิ่งตามรถคันนั้นไป และก็จัดการพวกมันทุกคนได้สำเร็จ ขณะที่จอนนี่กำลังทำลายหลักฐาน โลแกนก็สงสัยลึกๆ ว่าจอนนี่มีเรื่องอะไรกับพวกนี้ แต่จอนนี่ก็บอกให้เขากลับบ้าน หลักฐานที่เหลือเขาจะจัดการเอง เมื่อโลแกนกลับมาถึงบ้าน เขาได้บอกกับลูกว่า ถึงเวลาที่พวกเขาต้องย้ายกันอีกแล้ว แต่บิลลี่ไม่อยากที่จะย้าย เขาอยากจะอยู่ที่นี่ เพราะเขามีเพื่อนแล้ว โลแกนก็ทำได้แค่ขอโทษลูก เพราะยังไงพวกเขาก็ต้องย้าย มันก็เลยทำให้บิลลี่ไม่พอใจและก็ต่อว่าพ่ออย่างหนัก เขาคิดว่าพ่อไม่ต้องการเขา ถ้าเลือกได้ในวันนั้น พ่อคงอยากให้แม่มีชีวิตรอดแทนที่จะเป็นเขา มันก็เลยทำให้โลแกนโมโหมากกับสิ่งที่ลูกพูด เมื่อตั้งสติได้ เขาก็รู้สึกผิดที่ทำรุนแรงกับลูก บิลลี่ก็ไล่พ่อให้ออกจากห้อง และเหตุการณ์ในอดีตก็แสดงให้เห็นว่า เมียเขามีอาการสาหัสมาก หมอไม่สามารถบอกได้ว่าเธอจะรอดไหม เขาเลยต้องตัดสินใจปล่อยให้เธอไป และก็ได้ออกมาร้องไห้เสียใจอย่างกับคนบ้าคลั่ง จอนนี่ก็เข้ามาปลอบ จากนั้นเขาก็ได้รู้ว่าคนที่ขับรถชนเมียกับลูกเป็นชายขี้เมาและขับฝ่าไฟแดงมา ด้วยความที่โกรธแค้นแทนเพื่อน จอนนี่เลยไปที่ห้องของชายคนนั้น จับมันใส่ท้ายรถและจัดการมันทิ้ง และในตอนนี้โลแกนก็เอาเงินค่ารถมาให้ทนาย พร้อมขอให้เรื่องนี้จบ อย่าได้มีการเรียกร้องเงินใดๆอีก ส่วนจอนนี่ก็กำลังกินเหล้าเมายาอยู่คนเดียวในบ้าน และอยู่ๆก็มีคนเข้ามาทำร้ายเขา แต่เขาก็สามารถต่อสู้และจัดการมันได้ จากนั้นจอนนี่ก็มาที่บ้านของโลแกนในสภาพที่มีเลือดเต็มตัวไปหมด แต่โลแกนไม่ได้อยู่บ้าน บิลลี่ก็เลยกลัว เพราะจอนนี่กำลังโวยวายอยากจะเจอโลแกน เมื่อโลแกนกลับมาถึงบ้าน เขาก็ต้องตกใจเพราะเสียงดังเอะอะโวยวาย เมื่อเห็นสภาพจอนนี่ เขาเลยให้บิลลี่เข้าไปหลบในห้อง จอนนี่เลยบอกพวกนั้นส่งคนมาฆ่าเขา โลแกนก็งงว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น จอนนี่เลยบอกสาเหตุก็มาจากเรื่องตู้เซฟที่พวกเขาไปปล้น ตอนนี้มีคนรู้เรื่องปล้นกันหลายคน ด้านโลแกนในทีแรกเขาเข้าใจว่าจอนนี่มีเงิน เขาก็เลยทำงานให้เพื่อแลกกับเงิน แต่ไม่ได้คิดว่าจอนนี่ไปปล้นเงินจากพวกพ่อค้ายา จอนนี่บอกถ้าจะให้เรื่องนี้จบก็ต้องทำแบบเดิม คือล่อให้พวกมันออกมาแล้วก็จัดการพวกมัน จอนนี่พยายามขอร้องให้โลแกนช่วยอีกครั้ง แต่โลแกนกลับไม่เห็นด้วย และไม่อยากเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้อีกแล้ว เขาเลยไล่ให้จอนนี่ไป มันก็เลยทำให้จอนนี่โมโหและก็ทวงบุญคุณเขาจนเกือบทำให้สองคนทะเลาะกัน แต่จอนนี่มันกลับร้องไห้เสียใจและก็ขอโทษโลแกน โลแกนก็เข้าไปกอดปลอบใจ แต่อยู่ๆจอนนี่มันกลับรัดคอและก็รัดตัวโลแกนจนแน่น เลยทำให้ทั้งคู่ต้องทะเลาะกันอย่างหนัก บิลลี่ก็วิ่งออกมาดู โลแกนเลยสั่งให้ลูกเข้าไปอยู่ในห้อง ขณะที่กำลังต่อสู้กัน จอนนี่ก็หยิบปืนขึ้นมาได้ และกำลังจะยิงโลแกน แต่อยู่ๆจอนนี่ก็ถูกยิงซะก่อน และคนที่ยิงก็คือบิลลี่ เด็กหนุ่มที่ไม่กล้าจับปืนมาก่อน หลังจากจัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย สองพ่อลูกก็กลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันอีกครั้ง โลแกนเรียกให้ลูกมานั่งตักขับรถเหมือนตอนเด็กๆ แต่ตอนนี้บิลลี่โตแล้ว เขาเลยเปลี่ยนให้ลูกมาขับรถแทน เพราะในตอนนี้พวกเขากำลังจะย้ายบ้านอีกครั้ง และหนังเรื่องนี้ก็จบลง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ บอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้มันจะดูงงๆนิดนึง แต่แอดพยายามสปอยตามความเข้าใจของแอดแล้วกันเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ